นิทานเรื่องมือน้อยน้อยปลูก เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยเปมาจาตุกัญญาประทีป ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่แทรกขึ้นมาแปลงผักชูใบ พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊บปองพรวนบ้างพ่อยิ้มชื่นใจ แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊กเด็ดดึงแม่ยิ้มชอบใจ ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้ ผักบุ้งก็โตโตโต โอ้โหโอ้โหกินได้กินได้ กระเพราพริกโหระพาใบปรกดกจ้ากินได้กินได้ คะน้าก็โตเขียวปี ก็ดีก็ดีกินได้กินได้ เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่าให้ยายน้าป้าข้างบ้านกินได้ ให้เพื่อนก็ดีสินะพ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง จัดแจงแบ่งปันอย่างดีกำนั้นกองนี้ของใครของใคร พ่อแม่ลูกๆสะกิดเย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร สี่คนเข้าครัวช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่นสนุกกันใหญ่ ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง ตุ๊บปองดูยุ่งเด็ดตำลึงกำใหญ่ พ่อสับหมูสับสับสับเอาไว้ใส่กับต้มตำลึงไง เตรียมหม้อตะหลิวกระทะแม่พร้อมแล้วจ้ะผัดได้ต้มได้ พ่อชวนลูกๆยกจานจัดโต๊ะอาหารเตรียมไว้เตรียมไว้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้วกลิ่นหอมรสแจ๋วชามใหญ่จานใหญ่ แกงจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้ด้วยครับอุ๊ยน้ำลายไหล ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยวหน้าเขียวหน้าเขียวอุ๊ยน้ำลายไหล อ๋อมีอีกจานหนึ่งนะไข่เจียวปูจ้ะอุ๊ยน้ำลายไหล อาหารอร่อยอร่อยเพราะมือน้อยน้อยปลูกไว้อิ่มใจ
บ๊ายบายค่ะ